สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกะทู้เล่าข่าว สำหรับรายการกะทู้เล่าข่าวในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาว่ายน้ำประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยค่ะ เทศบาลเมืองกะทู้ได้เปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาว่ายน้ำประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเสริมสร้างทักษะการว่ายน้ำขั้นพื้นฐาน ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุทางน้ำ และส่งเสริมสุขภาพกายของเด็กและเยาวชน ให้มีความพร้อมในการทำกิจกรรมทางน้ำ และสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้เมื่อเกิดเหตุจมน้ำในการสอนว่ายน้ำนั้นจะมีคณะผู้ฝึกสอนประกอบด้วยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนว่ายน้ำที่มีประสบการณ์และผ่านการอบรมตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งมีความสามารถในการดูแลและให้คำแนะนำแก่เด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิดและถูกต้องตามหลักความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่ครบถ้วนและมีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อรองรับการเรียนรู้ในทุกขั้นตอน ทั้งในด้านทักษะพื้นฐานและการปฏิบัติจริง ทำให้การฝึกอบรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเด็กนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน จากโรงเรียนในสังกัดเขตเทศบาลเมืองกะทู้ โดยจะมีการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งครอบคลุมทั้งความรู้ด้านความปลอดภัยทางน้ำ ทักษะการว่ายน้ำอย่างถูกต้อง และการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันยาจินรัตน์ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองกะทู้ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นนโยบายของท่านวรรณยุทธสุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ค่ะ ท่านได้ทราบสถานการณ์ปัจจุบันว่าเด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ มีอุบัติเหตุทางน้ำบ่อยมาก เมื่อเทียบกับการเสียชีวิตทุกสาเหตุ จะพบว่าการจมน้ำของเด็กจะ สูงสุดในช่วงปิดภาคเรียนของทุกๆปีค่ะ ท่านจึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกะทู้ให้สามารถว่ายน้ำได้อย่างปลอดภัย และพัฒนาทักษะการว่ายน้ำและช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะ ก็นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการสามารถว่ายน้ำเป็นค่ะ และก็สามารถช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้ในสถานการณ์การจมน้ำค่ะ ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของเด็กให้แข็งแรงค่ะ ส่วนประโยชน์ที่เด็กจะได้รับค่ะ เด็กที่เข้าร่วมโครงการนี้จะมีทักษะการว่ายน้ำพื้นฐานที่จำเป็นต่อการ เอาชีวิตรอด เมื่ออยู่ในสถานการณ์จมน้ำสามารถช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบภัยจากการจมน้ำได้ค่ะ และนอกจากนี้ก็ได้ เด็กก็จะได้ออกกำลังกาย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาศักยภาพเด็กไปสู่การ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำต่อไปค่ะ
โครงการนี้ช่วยให้เด็กและเยาวชนได้รับทักษะการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานอย่างถูกต้องและปลอดภัย อันเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความเสี่ยงจากการจมน้ำในกลุ่มนักเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากการออกกำลังกายที่เหมาะสม พร้อมทั้งพัฒนาความมั่นใจและวินัยในการทำกิจกรรม โครงการดังกล่าวยังเป็นเวทีในการสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานท้องถิ่นในการดูแลความปลอดภัยของเยาวชนอย่างรอบด้าน ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเทศบาลเมืองกระทู้และชุมชน ในการพัฒนาศักยภาพและความปลอดภัยของเยาวชนต่อไป และทั้งหมดนี้คือรายการกระทู้เล่าข่าว สำหรับในครั้งหน้า รายการกระทู้เล่าข่าวจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ